ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับในช่องนดาอ่อนหวานกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Toca นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนแต่งบ้านฟรีกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่ ไม่ได้เติมเกมเนาะ เรามาสอนแต่งบ้านฟรีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย บ้านฟรีก็คือบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งเรานะคะได้แต่งไปแล้วนะ ก็ เดี๋ยวเรานะคะจะมาค่อยๆลบออกแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งใหม่กันนะคะ อันนี้ก็คือบ้านที่เราแต่งไปแล้วนะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกัน เริ่มจากห้องนอนก่อนเลยแล้วกัน เอาห้องไหนก่อนดีอะเอาห้องครัวก่อนแล้วกันเนาะ ห้องครัวนะคะ ห้องครัวนะคะจะมีโต๊ะนะคะ แล้วก็มีซิงค์นะคะ เราไม่ลบใหม่ละกัน เราแต่งนาน <laughs> แล้วมี ซิงค์แล้วก็มีจานท่วมเลย มีชั้นนะคะ ซึ่งมีแก้วอยู่ด้วย มีแก้วแล้วก็ในตู้เย็นนะคะ ก็จะมีแบบพวกผักผลไม้นะคะ แล้วก็มีแบบพวกของต่างๆนะ เป็นของกินนะ เดี๋ยวเราเพิ่มกระทะไปก่อนละกัน เราเพิ่มกระทะไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราจะสอนวิธีทำอันนี้ด้วยนะ ให้ทุกคนนะคะ เราไปดูมานะ ให้ทุกคนกดเข้ามาอย่างนี้นะคะ แล้วให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาตรงมะเขือเทศนะคะ เอามะเขือเทศมาแล้วก็เอา มัน เอ้ยไม่ใช่มะเขือเทศ ไม่ใช่นะคะ ขออภัยนะ ไม่ใช่มะเขือเทศ มะเขือเทศทิ้งไป เอามันออกมานะคะ แล้วก็เอาชีสมานะ เอาสองอย่างนี้นะคะ มารวมกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะมีแบบอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีนม นะคะ มีขนม แล้วก็มีผักผลไม้อยู่ข้างล่างนะ ตรงนี้ก็จะมีซอสด้วย เดี๋ยวเราเอาซอสมาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ช่างมันนะคะ แล้วก็ ข้างล่างแบบเป็นแบบเวลาล้างจานไง ล้างล้างล้าง มีจานกองเต็มเลย ต่อไปเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งห้องนั่งเล่นนะคะ จะเป็น มีทีวีนะคะ มีแบบรูปภาพ มีนาฬิกา แล้วก็มีชั้นวางของนะคะ มีต้นไม้ มี โซฟานะคะ แล้วก็มีเก้าอี้เล็กๆอันหนึ่ง แล้วก็มีกุญแจนะคะ ไว้ออกบ้านเนาะ ต่อไปมาดูห้อง นี้กัน เป็นแบบนี้ เอาไปทำตามได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพวกของต่างๆ แบบเป็นของเล่น ปฏิทิน เป็นแบบปฏิทินอะไรแบบนี้ ต่อไป ห้อง อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ มีเตียง2ชั้น แล้วก็มีชั้นวางของอยู่ข้างบนนะ มีตุ๊กตา2ตัวนะคะ มี แจกันดอกไม้ แล้วก็มีรถของเล่นอันหนึ่ง ตรงนี้นะคะก็จะเป็น แบบที่ทำงานแบบเอาไว้ทำงานนั่งทำงานแบบนี้นะคะ มีหนังสือ มีกรรไกรนะคะ มีกา แล้วก็มีแบบพวก marker ต่างๆ แล้วก็มีแบบพวกชั้นด้วย ซึ่งเราสามารถเปิดไฟตรงนี้ได้นะคะ วิธีการทำแบบนี้ก็คือเรานะคะจะเอา ชั้นมาวางนะคะ แล้วก็เอา ของมาวางแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ มีหมอนนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำนะ มี แปรง มีหวีนะคะ แล้วก็มียาสีฟัน มีเจลล้างมือนะคะ ประมาณว่าเป็นสบู่ล้างมือประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีแปรงสีฟันนะคะ มีชักโครกนะคะ แล้วก็มี ชั้นที่มีทิชชู่อยู่นะคะ แล้วก็มีถังขยะด้วย เดี๋ยวเราขอเอาอันนี้เพิ่มไปแล้วกันนะ มันจะได้ดูมีอะไรมากขึ้น ประมาณนี้ได้ไหม น่าจะได้อยู่ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะสำหรับห้องอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปลองเอาตัวละครพวกของเราเนี่ยมาเล่นกันดีกว่า ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ตัวละครเรานะคะ แต่ว่าอันนี้เพราะว่าที่จริงตัวละครของเราเนี่ยมันถือของอยู่นะ เราขี้เกียจเอาออกนะคะ ก็เลยเอาเป็นตัวนี้แทนนะ ก็นี่นะมานั่งดูเลย มีวิดีโอเกมนะคะ เป็นแบบเครื่องเล่นเกมเอาไว้เล่นเกมกันนะคะ เดี๋ยวเราเติมไฟนิดนึงแล้วกันนะ มาดูตัวละครเรากันต่อนะคะ แป๊บนึงนะ เอาไว้ตรงนี้ไหมอะ ตัวละครเรามันอันนั้นไม่ได้ทุกคน มันบังคับไม่ได้ ลองดูนะ อาจจะได้ ได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับห้องของเรานะ ก็ลองเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ นี่นะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราลงคลิปทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ บ๊ายบาย